มาแล้วครับขบวน สี่สามสอง นะครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านหันตามเวลานะครับ วันนี้ เจ็ดห้า ยังไม่มานะครับ เจ็ดห้า ช้าอยู่ ยี่สิบห้า นาทีได้ แต่แต่ว่าตอนนี้ออกเมืองพลมาแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านหัน สถานีบ้านหัน ผู้โดยสารโปรดลงขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องครับ จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สามสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีขอนแก่นปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอยครับ เมื่อขบวนรถคันนี้จากสถานีบ้านหันไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเมืองพล หนองมะเขือไปรถสลาทินเป็นสถานีถัดไปครับ สถานีบ้านหันในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งโอกาสครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะได้รับบริการครับ ผู้โดยสารโปรดทราบพื้นที่ขอบชานชาลาที่สามมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนดีเซลรางวิ่งผ่านชานชาลาที่สองครับ
เจ็ดห้า ก็มาแล้วครับ ไฟแดงมาแล้วนะครับ